ไม่พูดอ่ะ
เอาอ๋อกูเปิดมาแล้วนะอ๋อโอเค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 ต้องขอสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับผมนะก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม
ไอเกมเป็นไรอ่ะ
มา มา มาครับนะก็เราเป็นการเล่นแบบว่า rerun เข้ามาเพราะว่า
ไม่ครับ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 เฮ้ย
สองสองโอ้ยไอ้โอ้ย
ตัดไม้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 
โอเคตัดไม้ตัดไม้เล่นเป็นเปล่า
รีบเล่นเลย
เออเล่นไปเลยเล่นเกมเหลี่ยมได้
ไม่แล้วทำไมไม่ตัดไม้ต้นเดียวกันก่อนไม่ได้เร็วๆ
ตัดเลยตัดไม้
เฮ้ยข้างล่างมีเหมืองโคตรใหญ่เลย
ไหนวะ
เนี่ย
เออ ไหนโอ้ยอาหารขอหน่อยหิว ขอกินหน่อย โอ้ย
เกิดไปเอาง่ายกว่า
เกิดใหม่ง่ายกว่าโอเค
ไอเกมให้
จะมีกูเดียว
ไม้28อันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ให้นี่ด้วย
โอ้ย นี่เลย ให้กูมาสองไม้ได้เลยเดี๋ยวกูเอา ไปคราฟดาบแม่งเอา เอ้ยกูไป
ไปลงเหมืองอะ
เดี๋ยว กูตัดไม้อยู่ ตัดไม้ครับ
ไอเกมอยากได้ขวานเปล่า
เดี๋ยวกูตัดไม้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองได้
ไม่ได้จะใช้ขวานนี้แล้ว
อ๋องั้นก็เอามาเลยอ่ะ ก็คือจะตัดไม้รอเลยขึ้นมาปุ๊บได้ไม้รอเลยระหว่างนี้หัวครับดาบไม้ก่อนแล้วกัน
ก็ถ้าเล่นใน Bedrock มันจะลื่นกว่า Java หน่อย
ใช่แล้ว
ด้วยการที่ว่าใช้คนละภาษาเกมมันก็จะ generate ดีกว่า นี่ขนาดถ้าผมเล่นบน
ใช่
Java คือผมกระตุกมากเลยแต่ผมเล่นบน Bedrock ตอนนี้คือลื่นปื๊ดเลย
เฮ้ยหมูมองหน้ากูอ่ะ ขอครับดาบไม้ได้ไหม
ครับดิ
มันต้องอิจฉาพวกกูกินหมูได้
ใช่เหรอแต่ว่าตอนนี้กำลังแย่งเนื้อวัวอยู่
โอ้ย แต่กูกินเนื้อหมูได้นะ
เอ้ยไม่ใช่มุสลิม
อืม
ไอเกม
เออ อืม <laughs> ที่กินโย
โคตรอร่อยโคตรแซ่บ
กินเนื้อดิบได้ แต่กูกินเนื้อดิบได้กูเป็นคนอีสานเอง
อุ้ย โยนเนื้อมา โยนเนื้อลงมาข้างล่างหน่อยเดี๋ยวเผาให้
โอ้ที่บ้านเหรอเนี่ย
ไม่ใช่บ้านโยนเนื้อมา
อ๋อเดี๋ยวเนื้อหมู นี่ เฮ้ย ตีกูทำไม
กดผิดอุปกรณ์หินไปเอาอุปกรณ์หินไป
โอ้ยอุปกรณ์หินอย่างนี้ไปตัดไม้ต่อไปเลย
อย่างนี้เราเปิด X-ray
เออ เอ็กเลคืออะไรเอ็กเล
X-ray ก็คือการที่ว่าเราสามารถมองทะลุแร่เพื่อหาแร่ได้ปกติเขาใช้กัน
โอ้ย โอ้ยเชี่ย
ไม่แต่มันจะมี mod ตัวหนึ่งที่ว่าเป็นเหมือนแบบเป็น hack อะ ในคอมอะที่ว่ามันจะสามารถ auto ขุดแร่ให้ได้
เดี๋ยว EP แรกทำอะไรดีอ่ะ
ทำใจอะ
มึงก็ต้องทำใจแต่ว่ามึงทำอะไรดีอะ
บ้านนะไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าต้องหาแหล่งอยู่ดูอยู่ดีๆกันเราแบบสร้างบ้านจุดเริ่มเลยไหมก็ไม่ใช่ไง
งั้นสินะงั้นเรา part แรกหาเพชรเลยไหม
ใช่เออ part แรกลงเหมืองเลยดีกว่า
เออ part แรกลงเหมืองเลยไง ไม่ต้องสร้างบ้านไง
มาเกมมาเสร็จละ set up หมดละ
เสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ทำอะไรเลยนี่เสร็จแล้วไหนอะ
มีอาหารแค่เนื้อหมู2 ชิ้นแล้วก็ที่เหลือเป็นถ่านแล้วก็นี่อาหารหาก่อนไหม
อ่าฮะได้ดิ
ไล่ฆ่าสัตว์ก่อนก็ได้
ล่าสัตว์เลย คนแถวนี้มันกินหมูเท่านั้นเอ้ยกูเจอลามะ
เอ้ยเจอแกะ3 ตัว
เฮ้ยเอาเลย
แต่ว่าตัวที่2มันเป็นสีเทาส่วนตัวที่เหลือเป็นสีขาวแต่เจอดอกไม้เหลืองอยู่น่าจะเปลี่ยนได้
เอา
อืม
มันเชื่องกูด้วย
อ้าว เราจะบอกเลยว่ามันไม่รักมันไม่รักหรอก มันไม่รักหรอก เราจะมืดแล้วนะ
โอ้ยจะมืดแล้วไอ้ลงเหมืองอีก็ต้องลงเหมืองใหญ่เลย
ประเด็นกำลังฆ่าหมู
แต่
ทำให้พระอัลเลอฮ์โกรธไม่ใช่
เจอลามะโอ้ยแกะจริงด้วยแยกผลงาน
ไอ้กระจอกเอ้ยมันโหลดช้า
โอ้ย
โดนไปซะแย่งผลงานเออ นี่แหละ
ของกู โอ้โหธนูมาด้วยโอ้โดนกูละ
สวย
แต่ธนูมันเกือบแตกแล้วดิ
เก็บไปใช้ตอนสำคัญไอ้เกมไปลงเหมืองนั่นมันเป็น
โอเค
jungle ด้วยปะ
เออ jungle เหรอ
เฮ้ยไอ้เกม oh my god เอ็มปาเป้
ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย ลิวนัสเอ็กนี่
ไอ้เกมโคตรเหยียด
<laughs>
เออ
โอ้ย
ไม่เจ็บ
น่าจะไม่ตายอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเลนัสเอง
ลิวนัสเอ็กมา
ถ้าเราฆ่ามันได้เรามีโอกาสดับชุดเกราะมันนะ
โอ้ย เฮ้ย
เอ้ย
โอ้จริงเว้ยไอ้ด่าโอ้ ไม่ได้เลยอ่ะกูมาก่อนหน่อย
เอาไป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 เอ้ยชุดก่อนนี้มี
ก่อนหน่อย โอ้ได้หมวก
ชุดก่อนนี้มี protection
โอ้ protection ด้วย นี่ใส่เลยหัวทองเลย
ไอเกมเอาอาหารไป ให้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 
โอเค
อยู่ข้างล่างโยนตรงหลุมมาเห็นเอา
โอ้ย
ไอเกมเอาเนื้อหมูไป
โอเคเอามาเลย นี่เอามาแล้ว
แป๊บนึงนะครับทอดแป๊บ
โอเค
<laughs> ว่าแล้วมันต้องโชว์อะไรโง่ๆให้ดู ไอเกมอยู่ไหนเอาไป
เอ๊ะกับใจนี่โอ้ย
รอตรงนี้แป๊บนึงนะ
โอเคได้
มา set spawn ก่อนก็ได้
เอา โอเค แต่ถ้ากูไม่นอนมึงก็ซื้อกระเป๋าไม่ได้
เซตได้
ได้เหรอ
set spawn ไม่ได้นอน
อ๋อโอเคงั้นกูนอน นี่
แล้วก็เซตแล้ว
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ
อ่ะฮะจะเปลี่ยนจาก T เปลี่ยนจาก
โอเค
T เป็น X
เฮ้ย
อะไร
อ้าย
ไอ้โง่เอ้ยมาแล้วต้องโชว์อะไรโง่ๆให้ดู
โอ้ยร้อนแรงร้อนแรงโอ้ย
ร้อนแรงดั่งไฟเยอะไปขุดถ่านมาให้หน่อยดิ
โอเคคุณคาน แต่ เอาทองแดงไหม
ไม่เอาได้กระจอกไปย้ายจุดกัน
โอเค ในจุด
ไอเกมมันลงมาดิ
ไปเดอร์แมนเพียบเลย
ดื้อดื้อ
ไป
สัญญานะว่าเอาไว้ขุดแต่แร่เอาไว้ขุดแต่แร่เพชรอะ
โอ้ยเราจะเจอแรกให้แต่ VEP แรกเลย ว่าน่ะ
ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันมีความลึกบอกอยู่
เฮ้ย กูต่อยมันต่อยกล้วย
ใช้ขวานตีก็ได้ไหมคะใช่ปะ
เนี่ยเราไปเลี้ยงหมา โอ้ยโอ้ย
เออ
เรามีเคดี้สองตัว ทัมมิ่งซูนโอ้ย
ไปขึ้นข้างบนเถอะเอา
เหี้ย
ว่าแล้ว เอ้ยข้างบนมีแกะสองตัว
มึงอยู่ไหนวะ
ว้าย รัตตาตุย
โอ้ย ไปครับอ่าฮะ อืม
อืม
ไม่สร้างบ้านจริงอ่ะ
ไม่สร้างไงดูทำเลด้วยดิ
ทำไมอ่ะ ทำเลไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีดิ
อย่างนี้ต้องออกไปผจญภัยแล้วถ้ำตรงนั้นไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันไอ้กายนี่มา
อยากเห็นไหมว่าไอ้กายทำอะไรได้
โอ๊ยกูทำอะไร
ถุยน้ำลายไงไอ้น้อง
ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้เอา
ทำอะไรได้เหรอทำอะไรได้ทำนี้ไง
อะไร ไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดี
ไปไหนไอ้น้อง
โอ้ย
ตัวระเบิดเลยกลายเป็นเลโก้เฮ้ยข้างหน้ามีไผ่
อืมรู้สึกว่าเราจะติดกับแม่น้ำแล้วนะ
ใช่เหรอ
เราสร้างบ้านยัง
อ๋อเนี่ยได้ละ
เฮ้ย
ไอเกมเอาเตียงไป
ไหนเตียง
ไป
กินเนื้อสด
เออแล้วว่าแต่ว่าอีเตอร์เหล็กอยู่กับตัว
อีเตอร์เหล็กอยู่นี่
อ่ะเอาไป ให้
นี่มันภูเขาใหญ่ เราไปรอดดีกว่าไหม
โอ้ยปากทำคนหน้าเข้า
น่าเสียบมากเลยอ่ะ โอ้ยอย่างนี้ต้องเข้ามาแล้วมีโอ้ยสุดยอดไปเลย
อืม น่ากลัวจังโคตรลับปอเต้อะ
โอ้ยนี่มันโคตรหนังผีเลยนะเข้าไปเลยโอ้ย
อืมไม่มีอาหารกินด้วยไม่ใช่เหรอ เอ้ย
โอ้ย
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านผู้แสนดี
อืม สไปเดอร์แมน
เอ้ยมีอาหารยางยาพิษด้วย
เฮ้ แต่ถ้ำนี้ไม่มีอะไรเลยนะ แบบมันคือถ้ำโง่ๆหนึ่ง เป็นบ้านไหม
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ชอบอยู่ที่มืดเลย
ไม่ชอบลักษณะทำ
เฮ้ย หมูเจอหมู โอ้ยเจอแกะด้วย
เอ้ย ไอเกม ดูตรงนั้นดิวะ
ว้าย เจอมึงละ ว้า
<laughs> เห็นตรงนู้นนะ
โอ้ยเกือบแล้ว
ตรงนู้นโคตรสวยเลยมีน้ำอีกสองฝั่งด้วย
เกือบแล้ว เก่ง
ไอเกมคิดว่าจะกระโดดถึงป่าวะ
ไปถึงหรอก
ไม่ถึงได้ไง
ต้องกูมีเซนส์ไง
ไม่โดดถึงน้ำอ่ะ
โอ้โหมันต้องไปถึงกันแล้วล่ะ
อุ้ยขอโทษ
โอ้โห โอ้ยตกใจ อย่างนี้ต้องถึงแล้วดูกู
เอเอ็มปาเป้
นี่ เอ้ยถึงด้วย
ไอ้กระจอกเอ้ยว่ายน้ำช้าจัง
ดำน้ำเลย ไปได้
Watermelon ไอ้พวกว่ายน้ำช้าต้องเอานี่ไป
โอ้ยโยนขยะสิกู เออ
โอ้ยไอ้เกม
อะไรเลย
ผู้เกาะกลางทะเล โคตรสวย
โอ้ย สวย
It's my island ไอ้โง่ไปแล้ว
โอ้โหมีน้ำตกด้วย
ที่นั่นคือดินแดนของฉันไอ้กระจอกเอ้ย บ้านฉันบ้านฉัน ไม่ใช่บ้านเธอ
โอ้ย เฮ้ยมันสวยจังเลยวะ
ไอ้เกมมาดูป้ายนี้ดิวะ วันแรก
โอเค
นี่คือ my island ไอ้โง่
ได้ อี เดี๋ยวกูอยู่ใน
นี่สินะจุดเริ่มต้นของสงคราม แย่งเกาะโง่ๆก่อนหนึ่ง
ถ้ากูอยู่วันนี้ไม่ได้นะกูอยู่ใต้น้ำแล้วกัน
เอ้ย <laughs> Underwater
ดูว่า
รับผิดชอบเรื่องอะไรเกมรับผิดชอบเรื่องอะไร
ขั้นแรก รับผิดชอบเรื่อง ไม้
ไม่ไม้หาง่ายอยู่แล้วไม้ทำฟาร์มก็ได้
เอองั้นรับผิดชอบเรื่องหินแล้วกัน
หินก็ทำฟาร์มได้
เอองั้น
อาหารไปอาหารไป
อาหารได้
เดี๋ยวกายดูแลเรื่องฟาร์มให้ ฟาร์ม auto เฮ้ยเหมือนมีใครมันแอบสอยดินแดนไปวะ
ขออยู่บ้างเหรอเฮียตรงนี้มันดีมาก้
ไม่ได ให้อยู่แค่คืนนี้คืนเดียว
ทำไมมัน โอ้ยขอดินแดนที่หนึ่ง
ไม่ได้ให้คืนเดียว
ขอ โคตรเฮียโอนดินคืนไปไหม เอาไปเลย
ถ้างั้นเราต้องเป่าแต่สงครามนะเว้ย ถ้างั้นจริงอ่ะ
ต้องวันนึงสร้างสงครามเหรอ
เออเกิดสงครามเลยนะ เอา
เอ้ยอย่างนี้ต้องว่าที่อื่น
ไม่ไอ้นี่ก่อนก็ได้เอา
ไม่ได้
วางเตียงก่อนก็ได้ set spawn ไว้ก่อนนี่ก่อนให้คืนดึง
โอเคให้คืนหนึ่งนะ
อ่ะฮะ
ได้เลย
นอนไปก่อนนอนไปก่อนเดี๋ยวตี skeleton ครับ ตี skeleton ดับ yes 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 yes
ตอนนี้ก็ซื้อสเปาได้แล้ว
ไปนอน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 
อ๋อคือนอนหมดเลยเลยได้
เด็กแว้นขับผ่านหน้าบ้าน อืม
เติร์ดเลย
ไปไกล
โอ้ย อืม
ๆแบบไล่ ไม่ชอบ
แล้วกูจะไปอยู่ไหนเนี่ย
อืม
ไล่กูไปอยู่ไหน
หาที่เอาเองไม่สนใจ
อยู่ใต้น้ำตกดีกว่าวะ
เอ้ยโคตรเท่นะ
เออ แบบไอ้เนี่ยฐานลับไว้ก่อน
น้ำตกอยู่ไหนน้ำตกไหนอะ มีไหนเอ้ยไอเกม
น้ำตก
เห็นเมืองไอเกมอยู่ไหนอะ
ฮะ
ขึ้นมาก่อน
เออกูอยู่ โอเค
ดูตรงไอทางรอยแยกนั่นดิ ถ้าสมมติว่าสร้างแพลตฟอร์มสร้างแพลตฟอร์มอะเป็นที่ยืนไว้อะ
โอ้ย
มันโคตรเท่น่าดูอะ
จริงอย่างนี้นี่ สร้างบ้านมาตรง
ในใจเธอ
ในใจเธอเธอปิดไว้เธอไม่ให้ เดี๋ยวมึงเห็นกูสู้กับซอมบี้ดูเลย เดี๋ยวมึงรอกูดู
ไหนอะ
รอดูกูได้เลย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูสู้ซอมบี้กูอยู่
มันหายากด้วย
อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้แปลงร่าง
สู้ไหวปะ
กูไหว
มีธนูอยู่สองอันอะ
แต่คิว โอเคธนูเหรอไม่จำเป็นเว้ย
ตายแล้วไอ้โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งนะ ไม่โดน
โอ้โหไอ้หมดตี้เลย
สวย
ตรงนี้มันน่าอยู่มากเลยอ่ะ เหมือนเป็นประธานให้กูอยู่เลยอ่ะพอประกาศ
ไม่ฝั่งที่ได้เปรียบคือฝั่งที่มีน้ำล้อมนะ
แต่ฝั่งที่ได้เปรียบก็คือฝั่งที่มีจุดซุ่มนะ เราว่าเราเล่นให้จบเหมือนให้คนอื่นเล่นดีกว่านะ
ไม่เอาไม่ชอบเบื่อไง
เพราะว่า
คนดูเขาเบื่อไงคนแต่ถ้าเราเล่นอย่างนั้นจริงๆมันมีคอนเทนต์ที่แบบเด่นใหม่เลยนะเป็นคอนเทนต์แบบชนิดใหม่ที่เราคิดเราเองเลยนะ
เออว่า ประกาศสงครามแล้วใครเป็นไอเนี่ยเป็นแบบทหารน่ะ
ไม่มี
มี
เราใช้อุปกรณ์และเครื่องจักรศึกษากลไกเอาตาม YouTube
เอา FC ไหม FC มัน
FC แล้วก็เราดูก่อนอะถ้ามีคนดูมาเล่นเซิร์ฟด้วยกันกับเราเราก็จะ
แต่
save copy world ไว้ แล้วก็
เออได้
ไอ้นี่แล้วก็ค่อย
ได้เลยอย่างนี้ดิเราก็มีอะไรทำแล้วแต่เล่นให้จบก็ได้ไหมครับแล้วค่อยไปสงครามเฮ้ย เชื่อบ้านกูมีดาบเหล็ก
เฮ้ยเพิ่งมีเหรอ
เพิ่งมี
<laughs> ไอ้น้อง
แต่โอ้ยกลับมาที่เดิม มา
ที่ฟังละ
กูได้มา
ขำอะไรอะ
กูบ้านกูต้องสวยกับมึงแน่
เพอเจอนะ
มันจะเพอเจอร์เลย เด็กก็เลย คือบ้านกูน่าอยู่มากเลยนะ
ใช่เหรอเด็กๆเป็นไงบ้าง
กูแบบ มันมีโพรงอยู่มันมีโพรงอยู่พอดีเลยอ่ะ
ใช่เออ
จริง แบบมันออกแบบมาให้กูอยู่เลยอ่ะ
ไปสำรวจสมรไปสำรวจภูมิประเทศแป๊บ มาละ
มีอะไรบ้าง
ไม่รู้เมื่อกี้หมายถึงว่ามาแล้วเมื่อกี้
โอเค โอ้โหพระเจ้า
เออ แต่ว่า ฝั่งที่ได้เปรียบคือฝั่งที่อยู่บนฟ้านะเว้ย
โอ้
ไอ้เข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
อย่างนั้นก็ยากอยู่
part นี้อัดกระจอกก่อนไหม
อัดกระจอกก่อนเลย
part หน้าค่อยยิ่งใหญ่อะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตัวนี้มันเป็นเหมือนแบบเออว่ะตัวนี้เป็นจุดซุ่มยิงได้เลยนะ แอบกับจาน
มองตรงข้ามเลยเหรอเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนให้กูสร้างตัวก่อน
เมืองที่เจริญคือเมืองที่มั่งคั่งเว้ย ว่าถ้าเรารวยเราซื้อทั้งทหารอุปกรณ์ทรัพยากรอะไรทุกอย่าง ถ้าเราต้องการ
สี่เหลี่ยมไม่มีทหารนะ
เออไม่เป็นไรหรอก
กูว่าบ้านกูเสร็จแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว แต่แค่รอตอนคืนแล้วก็เซตสปาแค่นั้นแหละบ้านกูจะสมบูรณ์แบบสุดๆมึงรออ้าปากค้างได้เลย แอบดูทำไม
แค่เนี้ย
เออแค่นั้นแหละ
โคตรกระจอกเลย
โอ้ยทำไมมึง มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ โอ้
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับไอเกมปิดดิ
โอเคจบแล้วสำหรับเกม Minecraft นะซึ่งโอ้โหอย่าตีกูเป็นเกมที่ ก็โอเควันนี้ก็ได้สู้กันแล้วก็ ผมก็ชนะอยู่คนเดียวนะอีกคนนึงก็ ว้าย จ้า
จบครับ
เอาไม้ไปก็พอ
เออเอามา
เออเดี๋ยวเอาไม้ไปให้
เอออะไรควักอาวุธเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม้ให้เดี๋ยวไม้ให้
ขวานแรงกว่านะ ปัญญาอ่อนเลย
เฮ้ย ไอ้ที่ใต้น้ำมีอะไรด้วยอ่ะมีถ้ำอีกเหรอ
ในเกมรู้ป่ะว่าคนที่มีอาวุธที่